อืม อร่อย <laughs> รสมันอะ ทุกคนเคยกินมันหวานไหม
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเรามากับธีมเสื้อเขียววิบวับด้วย glitter นะคะ ทุกคนคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบออกไปไหนไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ work from home นะ แล้วก็เป็นช่วงที่ทุกคนทำกับข้าวกินเองนะคะ เป็นช่วงที่ทุกคนไม่อยากออกไปไหนนะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวของกินนะ ที่หาซื้อง่ายใน 7-Eleven นะ แล้วก็ เป็นของกินที่แอนแบบ แอนชอบมากๆในช่วงนี้นะคะ เป็นของหวานก็ดีนะคะ ของคาวก็ดีนะคะ ทุกคน วันนี้หลากหลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกนมก็ดีนะคะ ทุกคนจะเป็นอย่างไรนั้นต้องตามไปดูในคลิปกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มชิ้นที่1กันเลยนะคะ ทุกคนแอนจะขอเริ่มจากของคาวก่อนนะ ชิ้นที่1ของแอนวันนี้เป็นผักโขมอบชีสนะคะ อันนี้ก็หาซื้อง่ายใน 7-Eleven นะใดๆก็ตามนะ แอนเพิ่งทานข้าวเช้าไปนะคะ ผักโขมอบชีสเนี่ยเขาต้องเวฟนะคะ ทุกคนเวฟประมาณ 1-2 นาทีแหละ มันถึงจะทานได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าตอนนี้แอนอิ่มอยู่นะแอนอยากกินขนมมากกว่านะ อันนี้เนี่ยแอนชอบทานในช่วงแบบระหว่างวันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมื้อบ่ายนะ หรือว่าอาจจะเป็นมื้อที่แบบก่อนจะออกกำลังกายนะคะ แอนชอบทานชีสนะ ปกติแอนเป็นคนชอบทานชีสอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ผักโขมอบชีสเนี่ยใครชอบทานผักโขมนะ ก็ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ ทุกคนมันอร่อยชีสมันเจ้มจนผักก็อร่อยนะคะ ผักโขมไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ ทุกคนทานผักโขมแล้วสุขภาพดีนะคะ ทุกคน ใครกำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ ไม่เหมาะนะ ไม่เหมาะเหมาะสำหรับ คนที่แบบว่า ออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างแอนเนี่ยก็ทานได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูแคลนะคะ พลังงานที่เขาให้มาทั้งหมดก็ 120 แคลอรี่นะคะ ทุกคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ทานตัวนี้เสร็จก็วิ่งไปออกกำลังกายได้นะคะ ทุกคน แต่ว่ากินเสร็จอย่าวิ่งนะเดี๋ยวจุกนะคะ ทุกคนใดๆก็ตามก็แอนชอบนะคะ ผักโขมอบชีสตัวนี้นะ ก็แนะนำนะคะมันอร่อยมากๆเลยนะคะ หาซื้อง่ายใน 7-Eleven อีกแล้วจ้ะแม่โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นชีสเค้กนะคะ ทุกคนทาดา นี่เป็นชีสเค้กตัวนี้เลยนะคะแอนชอบกินมากๆเหมือนกันนะคะก็ มันจะมีช่วงที่แบบผู้หญิงนะที่เป็นแบบว่ามันจะเป็นช่วงของเขาอะว่าเอ๊ะช่วงนี้อยากกินของหวานมากๆเลยนะก็ชีสเค้กเป็นทางเลือกอีกหนึ่งตัวนะคะสำหรับใครที่ชอบทานชีสนะอย่างที่บอกนะแอนเป็นคนชอบทานชีสมากๆนะคะทุกคนอันนี้ก็อร่อยด้วยนะคะทุกคนชิ้นต่อไปนะคะจะเป็น snack นะคะทุกคนคงไม่พ้นชีสอีกตามเคยนั่นก็คือทาดานี่นะคะทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้นะเขาเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะแต่ว่าเป็นรสชีสนะคะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นของเซเว่นนะอร่อยด้วยนะคะใครยังไม่เคยลองวิ่งไปลองเลยนะจ๊ะเมื่อก่อนเขาจะมาเป็นแบบแพ็กเกจที่เป็นแบบอีกแบบหนึ่งอ่ะอันนี้เขาเหมือนจะเปลี่ยนแพ็กเกจหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะพอเดินไปดูที่เซเว่นอ้าว ทำไมหน้าตาน้องเปลี่ยนไปนะคะทุกคนอันนี้ก็อร่อยนะทุกคนใครลองแล้วมาเมาส์มาแอนได้นะต่อไปนะคะเป็น นูเทลล่านะคะทุกคน นูเทลล่าตัวนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้แอนก็ ยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวจะมา ลองพร้อมๆกันนะคะทุกคน มันเป็นแบบกรอบๆนะทุกคนเป็นแป้งกรอบ แล้วก็ เป็นไส้ช็อกโกแลต นูเทลล่านะคะ อร่อย อันนี้มาในราคา29 บาท ใครชอบทานนูเทลล่านะ ไม่ควรพลาด ขนมปังกรอบด้วยนะ แล้วก็ ไส้ของเขาไม่ใช่ช็อกโกแลตธรรมดานะเป็นช็อกโกแลตนูเทลล่านะคะทุกคน อร่อยอร่อยอร่อยต่อไปนะคะ ต่อไปเป็น ท็อปโป้ช็อกโกแลตแท่งนะตัวนี้ อันนี้ชิ้นละ5 บาทนะคะทุกคน อันนี้ก็ชอบ กินเหมือนกันนะ ช่วงไหนที่แบบอยากช็อกโกแลตนะ ช่วงไหนอยากของหวานหรืออยากแบบ เดินเข้าเซเว่นอะไม่รู้จะซื้ออะไร ตัวเนี้ย เป็นตัวเด็ดนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะ มันคล้ายๆแบบพวกป๊อกกี้นั่นแหละแต่ว่า แอนว่าอันเนี้ยน่ะ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะช็อกโกแลตเขากำลังดีนะ อร่อยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น ลูกอม ลูกอมตัวนี้ใครเคยลองแล้วบ้าง แอนติดมากเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ยทุกคน นี่ อันนี้คือชิ้นละ7 บาทนะคะ จริงๆเขามี4รสชาตินะแต่ว่า แอนหาซื้อได้แค่3รสชาตินะคะอันนี้ก็เป็นแบบพวก ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะคะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆแบบ กลิ่นแบบกลิ่นเต้าหู้นะกลิ่นเต้าหู้แล้วก็กลิ่นถั่วเหลืองนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็น พวกชีสนะคะกลิ่นแบบเหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กอะทุกคนเห็นไหมมันอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แอนชอบรสชาติไหนมากที่สุดรู้ไหมแอนชอบทุกรสเลย อีกรสหนึ่งมันจะเป็นรส ชานม เป็นรสชานม แนะนำเหมือนกันนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเรามา ลอง กินไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะดูด้านหลังเขานี่ สตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะมีความ enjoy eating ในขนมมากนะคะ อันนี้แอนเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะทุกคนอากาศมันร้อนนะต้องมาแช่ตู้เย็นไว้นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ งำ อร่อย Enjoy eating มากๆ ใครลองแล้วมา เมาส์มอยได้ เขาจะมีรสชาติแบบ มีกลิ่นขนมปัง มีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่ด้านในหนึบๆเป็นกลิ่น เป็นกลิ่นชีส เค้กสตรอเบอรี่จริงๆทุกคน อร่อยมาก ใครยังไม่ลอง ตามไปลองด้วยสำหรับนมนะคะ นมวันนี้แอนขอเสนอ2ตัวนี้2ตัวนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองกิน เดี๋ยวเราจะมาลองกินรส original ก่อนนะคะทุกคนเขาก็คือ soy milk นะ รส original นะคะเขามีส่วนผสมจาก ถั่วเหลืองแหละหลักๆนะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะทุกคน เรามาลองกัน จริงๆเป็นครั้งแรกนะที่แอนแบบเอามาลองนะ ตัวนี้นะคะ ชื่อ เป็นกลิ่นเต้าหู้ กลิ่นเต้าหู้ชัดมากทุกคน สีเสื้อกับสีกล่องนมคือแบบเข้ากันมากเวอร์ กินเหมือนกินน้ำอ่ะทุกคน ไม่ได้ให้ความถั่วเหลืองมากเวอร์นะ เป็นกลิ่นแบบ ถั่วเหลืองเบาๆ จืดๆ ไม่หวาน ไม่ใส่น้ำตาลเลยมั้งนะ มีน้ำตาลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวดูให้นะทุกคน น้ำตาล7 กรัมนะคะ หวานนิดหน่อย เขาจะมากับหลอดแบบนี้นะ แล้วก็ดึงปึ้งขึ้นแบบนี้ ต่อไปแอนจะมาลองชิม ซอยมิลนะคะ รส มันหวานญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่ารสนี้อร่อยนะ มาลองกันดีกว่า <laughs> รสมันอะ ทุกคนเคยกินมันหวานไหม นี่ต้องดึงหลอดให้สุดนะ อร่อย อร่อยดี รสมันอ่ะทุกคน รสมันหวาน รสมันหวานญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยรสชาติเนี้ยรสชาติมันหวานเลยทุกคน เพียงแค่ว่าเขา ออกมาในลักษณะแบบเป็นนมนะ อร่อย อร่อย อร่อยทุกคน อร่อยดี อร่อยแบบแปลกๆอ่ะ อร่อยแบบเหมือนกินมันหวานอ่ะทุกคน โอเค หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ การรีวิวของกินนะในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้างที่เรารีวิวไปนะคะ ทุกคนก็มี โอ้ยหยิบขึ้นมาไม่หมดนี่นะ รีวิวของกินนะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะ ไอ้ตัวเนี้ยอร่อย แล้วก็ ชีสเค้กนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ผักโขมอบชีสนะ เดี๋ยวผักโขมอบชีสนี่แอนจะไว้เวฟกินตอนเย็นนะคะ ทุกคน นั่นแหละ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะทุกคน ไหนๆก็ไหนๆอ่ะ เอ็นขอกินอีก2อันได้ไหม เนี่ย ขอกินอันนี้อีกอันหนึ่งได้ไหม จะบอกว่า ทอฟฟี่อันเนี้ย มันให้พลังงานเรา ชิ้นละ30แคล ไม่เกินนั้นนะทุกคน นี่ อันนี้กลิ่นเต้าหู้ กลิ่นถั่ว มาแบบนี้นะคะ งอม หนึบมาก จะออกมาให้ดูว่าเกรงใจ ข้างในมันเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นแบบ แป้งหนึบๆนะคะ แล้วก็ เวลาเคี้ยว มีความได้กลิ่นแบบ กลิ่นถั่วแรงมาก แล้วก็ กลิ่นเต้าหู้ โดยรวมแล้วชอบนะ แต่จะบอกไว้ก่อนนะทุกคนมันหวาน มันหวานมากมากนะคะ กินแล้วควรออกกำลังกาย ให้สม่ำเสมอนะคะทุกคน อยากกินอันเนี้ย อยากกินชีสเค้กอ่ะ แต่ตอนนี้อิ่มมากเลยทุกคน อิ่มมาก แค่นม2กล่องเนี่ย แอนดูดไปละ กล่องละครึ่งนะ เดี๋ยวต้องเอากลับไปในตู้เย็นต่อนะ รู้สึกว่าจะอิ่มอ่ะ อิ่มแล้ว กินไม่ไหว ตัวนี้ก็อร่อยนะ มันเพลินดี กินไปตัดคลิปไป เพลินมากทุกคน โอเคค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะ ที่มารีวิวของกินให้ทุกคนดูนะคะ ใดๆก็ตามนะ หากใครเคยลองกินตัวไหนบ้าง แล้วตัวไหนอร่อย ตัวไหนชอบ ตัวไหนแบบว่าชอบที่สุด ที่สุดในดวงใจมาคอมเมนต์ ได้นะคะทุกคน ตัวไหนที่แบบว่า ชอบที่สุด ลองแล้วรู้สึกว้าวอะไรอย่างเงี้ย มาเมาท์มอยกันได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เป็นประโยชน์มากเลยนะ เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ย มีแต่ของหวานนะ มีแต่ของกินแล้วทำให้อ้วนนะ <laughs> นั่นแหละ ใดๆก็ตามทุกคน คือร่างกายคนเราอ่ะต้องใช้น้ำตาลเว้ย มันต้องเอาน้ำตาลเข้าร่างกายบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ หวังว่าทุกคนจะ enjoy eating กับแอนนะคะ ต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย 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 สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย